สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะแล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค นะเราเริ่มที่ใครดีเริ่มที่ผู้กำกับแล้วกัน ว่าพี่พัฒน์ฉลาดเกมโกงเวอร์ชันละครเนี่ยแน่นอนเลยคำถามที่ต้องเจอก็คือมันแตกต่างกับภาพยนตร์ยังไงบ้าง
ครับ จริงๆ เรียกว่ามี part ที่เหมือนกันน้อยมากฮะ
อืม
คือมีตัวละครที่คนน่าจะเคยจดจำจากหนังได้ 4 ตัวเหมือนกัน แต่เป็นนักแสดง พอเป็นนักแสดงปุ๊บ character ที่เราพัฒนาจากนักแสดง 4 คนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมฮะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่า character ก็ไม่เหมือนพล็อตก็ต่อเติมไปจากเดิมมาก อย่างที่เห็นในวิทยาว่าตอนจบก็ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ มีหลายจุดมากๆที่คนดูหนังแล้วก็สามารถดูได้แบบเหมือนดูเรื่องใหม่เลยครับ
ก็ คือขยายเรื่องราวด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ให้มันกว้างกว่าในภาพยนตร์ที่เราได้ชมกัน ก็เรียกว่าน่าดูเนอะเพราะว่ามันแบบเมื่อกี้มีหลายจุดที่เราแบบเออในภาพยนตร์ไม่มีอ่ะเออน่าสนใจ
ใช่ฮะใช่ครับ
อ่ะเมื่อกี้มองหน้าสาวน้อยดีน้องจูเน่ น้องจูเน่ของเราได้ข่าวว่าจูเน่ต้องเข้าฉากกับนักแสดงรุ่นใหญ่เยอะมากใช่ไหมคะหลายคนเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อยประสบการณ์ครั้งนี้การแสดงครั้งนี้ อ๋อ
ก็ นี่ค่ะตามนี้เลยค่ะจริงๆมีนักแสดงเรียกว่ารุ่นใหญ่หลายๆท่านนะคะแล้วก็รวมถึงนักแสดงอีกหลายๆคนเลยค่ะที่จะมาอยู่ในละครเรื่องนี้ค่ะก็อย่างนักแสดงรุ่นใหญ่ที่เน่ได้เข้าซีนด้วยนะคะหลักๆก็จะเป็นพี่แท่งพี่อุ๋มพี่ออร์แกนประมาณนี้ค่ะ
อืม
จริงๆคนอื่นๆคือได้ทำงานร่วมกันหมดเลยแล้วก็โหเน่ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วก็ เป็นประสบการณ์ที่ จริงๆรู้สึกดีใจมากที่เป็นเรื่องที่สองแต่ก็มีโอกาสได้มาทำงานร่วมกับนักแสดงที่มีประสบการณ์มากๆเลยค่ะก็เลยได้รับทั้ง หลายๆอย่างที่ได้เรียนรู้ในเชิงของการแสดงแล้วก็ความรักความเอ็นดูจากพี่ๆรุ่นใหญ่เยอะมากๆเลยค่ะ
อืม มีแต่ตัวเทพๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เก่งๆทั้งนั้นดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะเก็บเป็นประสบการณ์ไป อ่ะมาถึงหนุ่มหล่อของเราอีกคนนึงน้องเจ้านาย ครับผมได้ข่าวว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการแสดงเรื่องแรกเลยเนาะลูกเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรื่องแรกครับ
มีการเตรียมตัวยังไงบ้างการถ่ายทำการแบบประสบการณ์ความยากง่ายอะไรอย่างเงี้ยลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเอ่ย
ก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ อันนี้ผมพูดได้เลยตรงๆว่ามันยากเพราะว่าเป็นเรื่องแรกแล้วก็
อืมอืม
มีแรงกดดันที่จะรู้สึกในใจอยู่นิดๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอได้เข้ามาเจอนักแสดงหลายๆคนแล้วก็มาคุยกับพี่พัฒน์กับ acting coach แล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นการ ปั้นละครใหม่ขึ้นมา ให้ ก็เลยจะเชิญชวนให้ทุกคนลองมาสัมผัสกับโลกของ Bad Genius Series
อืม
ครับผม
หล่อจังเลย มือสั่นสะทิบเลยอ่ะนั่นแหละค่ะเป็นของเจ้านะอ่ะต่อมาอีหนุ่มหล่อของเรา พาริส
ครับผม
เป็นยังไงบ้างนอกจากต้องแสดงทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นแล้ว
ครับ
ได้ข่าวว่านี้เราร้องเพลงประกอบด้วย
ใช่ใช่ครับผมก็ มันเกิดจากด้วยความที่แบบพวกเราหลาย ๆ คนเนี่ยก็ชอบร้องเพลงกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยเหมือนเคยแบบคุยกันว่าเอ๊ะหรือเราทำเพลงประกอบกันเองไหมเนี่ยผมบอกให้พัดแบบทำเพลงประกอบกันเองไหมแล้ว
อืม
ใช่ครับ
สรุปตอนจบมันก็มีได้ทำจริง ๆ ครับผมแล้ว ตอนเนี้ยเพลงประกอบของเราเนี่ยก็มีปล่อยไปแล้วหนึ่งเพลงคือเพลงของผม
ก็คือเพลง
Follow Me ครับผมเป็นเพลงที่ผมร้องกับพี่วีวิโอเลตซึ่งเนี่ยทางทีมงานเขาก็มีวิดีโอสั้นๆ
อ่า
ที่แบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนให้ทุกคนได้ดูด้วยก็ครับผม
อ๋อเหรอเหรอเหรอ มาดูกันค่ะมา Follow me ค่ะ
ครับ
Follow me มาเขียนแผนที่ด้วยหัวใจ Follow me Follow me จะพาเธอหนีไปไหนก็ไป Follow me Follow me เป็นทุกนาทีให้มั่นใจ Follow me Follow me ทุกทุกที่ขอบโลกแสนไกลจะพาเธอข้ามไป
เหมือนที่เราเปิดสะกดจิตกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆอันนี้เป็นเพลงที่อยู่ในไตเติ้ลละครจริงๆด้วย
ใช่เป็นเพลงที่อยู่ใน title ละครแล้วก็เป็นเพลงแรกที่ปล่อยไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ทุกๆสตรีมมิ่งเลย
อ๋อ
ก็สามารถไปฟังกันได้แล้วครับ
อ๋ อ
ผม Follow me ครับ
Follow me นะ คะ Ice Paris กับ
ผม
Violet นะคะ
ใช่ แล้วก็เรายังไม่หมดเท่านั้นครับผมน้อง
อ้าวเหรอ
น้องเล็กข้างๆผมนี่ก็มีเพลงเหมือนกันครับ
อ้าว
ใช่น้องน้องนาน่าก็จะมีเพลง cover เหมือนกันชื่อเป็นเพลงกว่าจะรักเนาะก็เป็นเพลง cover ที่วันนี้ก็มีวิดีโอให้ดูเหมือนกันครับผม
อ๋อ เอามีอีกแล้วได้มีอีกเราก็ดูอีก
มีอีกแล้วใช่ฮะทีมงานเขามาเต็มที่ครับ
มาเลยค่ะกว่าจะรักค่ะ
กว่าจะรักเธอวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
เมื่อกี้เพิ่งนึกอยู่ในใจเอ๊ะนั่งมองหน้าสี่คนนี่เรามีนักแสดงนำเป็นนักร้องไปหมดเลยนะ
ใช่ใช่ไงเรามันถึงเป็นไอเดียที่เราแบบเอ้ยเราต้องทำเพลงเองเราต้องมีเพลงประกอบเองสุดท้ายครับ
ใช่ไหม เท่เวอร์ เท่เวอร์
นักร้องของเราเราพลาดไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ะ
เจ้านายฮะก็ต้องมีเพลงของตัวเอง ซึ่งแต่งเองด้วยเพลงนี้แต่งจากการ
แต่งเองด้วย
brief ของพี่พัฒน์ไปเลย ครับผมก็เป็นเพลงโกงความรักไม่ได้
หุย
ครับผม
หุยทำไมอ่ะชื่อมันเท่ชื่อมันเท่
แต่มี มันมีวิดีโอด้วยมีวิดีโอด้วย
มีเหมือนกันมีเหมือนกันใช่ไหม
ฮะ ใช่มีวิดีโอด้วยครับผมเพลงโกงรักไม่ได้ใช่ครับ
โกงรักไม่ได้นะครับ
ละมุนละมุน
พูดไม่ออกเลยอ่ะ
ครับ
ปึ้งไปเลยอ่ะโกงรักไม่ได้จากเจ้านายนะคะแต่ว่าอย่างเมื่อกี้ที่ไอซ์บอกไปคืออันที่ปล่อยแล้วจริงๆก็คืออัน Follow Me เนาะ
Follow me เพลงของผม
นอกนั้นอีก3เพลงเนี่ย
อีกสองเพลง
สองอ่ะอีก2เพลงเนี่ยยังรอติดตามกันนะคะพี่ๆสื่อมวลชนยังไม่ปล่อยอย่างเป็นทางการเนาะ
ก็ ครับ ใช่ก็อันนี้ก็เป็นเรียกว่าอะไรน้ำจิ้มครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นเลยจริงๆก็เป็นวิดีโอที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
รอติดตาม ใช่แต่ว่าที่เห็นไปเมื่อกี้ยังไม่ใช่ MV นะยังไม่ใช่เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะอ่ะเมื่อกี้เราถึงน้องเล็กอีกคนนึงแล้วที่เมื่อกี้บอกกว่าจะรักเนาะ
ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ค่ะ
มัน วุ่นวายเหมือนกันเนอะอันเนี้ยเนาะ
นิดนึงค่ะ
มันมีความก๊อกแก๊กนิดนึงนะลูกนะ อ่ะ ลงมาอ่ะไม่ใช่ลงมาพูดผิด นาน่าลูกรับบทเป็นเกรซเห็นเมื่อกี้ในตัวอย่างอ่ะร้องไห้หนักมากดราม่าเยอะมากใช่ไหมแล้วมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์เยอะมากเล่าหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง
ค่ะจริงๆแล้วในบทของ Grace อันเนี้ยรู้สึกว่า มันค่อนข้างฉีกขาดมาจากบทที่หนูเคยเล่นก็คือเมเม ซึ่งเมเมก็จะมีความยากในอีกแบบนึงแต่อันนี้ก็จะมีเหมือนเขาจะเพิ่มความ dark side ของ Grace ขึ้นมาค่อนข้างเยอะอะค่ะเพราะว่าพล็อตในละครก็จะถูกขยายขึ้น
อือฮึ
ตัวละครก็จะมี conflict มากขึ้น Grace ก็จะ มี dark side ให้ทุกคนเห็นมากขึ้นเพราะฉะนั้น dark side ของเขาอะค่ะมันค่อนข้าง ท้าทายที่จะแบบนำเสนอออกไปให้คนดูเห็นก็จะมีทั้งแบบ
อื ม
relationship กับลินที่เป็นเหมือนแบบเพื่อนแล้วก็มี conflict กันระหว่างเพื่อนอะไรอย่างนี้ ใช่แล้วก็มี
เฮ้ยจะมีอะไรขึ้นมาเลยอ่ะพอชเน่ทำรูปหัวใจปุ๊บฉันแบบเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะอ่ะต่อลูก
แล้วก็มีกับพัทค่ะที่เป็น
เป๊ะปอเป๊ะปอ
เบฟกับของเบฟค่ะ
โอ้
ก็มี conflict
โอเค
เหมือนกัน
น้องเกรซของเรา
ใช่
หนูสดใสมากจนพี่มองไม่เห็นว่ามันจะ dark ได้ไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูในละครกันนะว่ามันจะ dark side ของเกรซเป็นยังไงอ่ะสุดท้ายนั่งหล่อมาตลอดค่ะผู้กำกับของเรา
ครับครับครับ
ค่ะก่อนเดี๋ยวจะเข้าสู่ session ของ interview เนาะให้พัดฝากซะหน่อยละกันว่าอยากฝากอะไรถึงแบบพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แบบละครเรื่องนี้
มองตรงไหน มองเลย
มองเราก็ได้ถ้าพัดเขิน
อ๋อโอเค ก็จริงๆมันอาจจะดูเป็นเหมือน เห็นว่านักแสดงนำสี่คนเราเป็นเด็กนักเรียนนะครับแต่จริงๆเป็นเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆละครเรื่องนี้ไม่ใช่ละครวัยรุ่นเลยฮะ
อืม อือหือ
มันเป็นละครแค่เล่าผ่านเด็กวัยรุ่นสี่คนแต่จริงๆมันคือเรื่องของสังคมอย่างเงี้ยมันเรื่องของ
เออ
ชีวิตประจำวันที่เรา
ความสัมพันธ์
เจอกันอยู่ความสัมพันธ์ ชนชั้น
ทุกอย่างในสังคมอะเนาะอืม
ทุกอย่างใช่ครับแล้วก็ ตั้งใจเพราะว่าหนังเนี่ยทำไว้ดีมากแล้วก็เข้าถึงกลุ่มคนเฉพาะกลุ่มหนึ่งได้แล้วแต่เราก็เลยอยากขยายมาเป็นละครเพื่อ ให้คนที่ไม่เคยดูหนังและเคยดูหนัง ได้ดูในวงที่กว้างขึ้นครับ
อืม
ก็เลยมีความตั้งใจว่าอยากจะให้คน ทุกอายุทุกเพศทุกวัยดูได้หมดแล้วก็ซึมซับหลากหลายรสชาติได้เหมือนกันครับ
สุดยอดตามนั้นค่ะ และนั่นคือผู้กำกับและทีมนักแสดงของเราค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
หอมปากหอมคอประมาณนี้นะคะ เชื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยอยากจะดู Official Trailer แล้ว แล้วเนี่ยค่ะนับเป็นครั้งแรก นี่ก็เพิ่งดูครั้งแรกเหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับผม
เซอร์ไพรส์กันไปเลย เป็นครั้งแรกที่ตัวอย่างละครของเราเนี่ยจะออกสู่สายตาทุกคนให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ชมเป็นที่แรกที่เดียวเลย พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ หลายคนมันไม่ง่วงใช่ไหมคะคุณพี่ได้อยู่นะคะมากตื่นเต้นมากอยากดูเลยอะอยากดูเดี๋ยวนี้เลยอะ ฉันจ่ายได้ปะฉันขอดูก่อน ฉันโกงได้ปะไม่ได้เนาะ ตื่นเต้นมากๆอ่ะย้ำกันอีกสักทีหนึ่งว่าชมสดๆทางทีวีนะคะ ได้ที่ช่องวัน 31 และดูออนไลน์ทาง WeTV เท่านั้นนะคะ ทุกวันจันทร์อังคาร เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 3 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะคุณ อ่ะ พิเศษสุดๆวันนี้พิเศษจาก WeTV นะคะ มอบ VIP card ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ขอบคุณ WeTV ด้วยนะคะเอาไว้ชมซีรีส์แล้วก็รายการวาไรตี้จุใจเลยทั้งจีนไทยเกาหลีแบบพรีเมียมไปเลย แล้วก็สุดท้ายนี้นะเนี้ยขอขอบเป็นตัวแทนขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงาน เดี๋ยว session ต่อไปเนี่ยก่อนเราจะแยกย้ายสัมภาษณ์นักแสดงกันนะคะ ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันสักหน่อยดีกว่าเนาะผู้กำ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ที่ละครที่พวกเราทั้ง 5 คนแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังโปรดิวเซอร์พี่เก้งพี่วัน ทำมาตลอด 2 ปีจะได้ on air แล้วครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วเพราะพวกเราก็เต็มที่มากๆครับ
เมื่อกี้ได้เห็น trailer แง้มๆออกมาแล้ว น่าติดตามมากๆเลยพูดถึงความน่าสนใจของภาคนี้หน่อยค่ะว่า
มันแตกต่างจากเวอร์ชันภาพยนตร์ยังไงบ้าง
จริง ๆ มันมีส่วนน้อยมากเหมือนกันที่เหมือนกันนะฮะ จริง ๆ มันคือเรายึด character เดิมเพราะเราเชื่อว่าคนหลายคนที่ได้ดูแล้วน่าจะชอบ character ทั้ง 4 ตัวนี้ ที่เล่นไปแล้วในหนัง แล้วก็พล็อตบางส่วน เราก็รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็อยากให้คนที่ไม่เคยดูหนัง แฟนๆละครเขาได้ดู ก็เลยอยากจะคงของเดิมที่ดีเอาไว้ แล้วก็ในขณะเดียวกันพอหนังมันยาวแค่ ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงครับ แต่ของเรายาวเกือบ 12 ชั่วโมงอะมันก็เลยต้องเพิ่มสิ่งใหม่ ๆ เข้าไป แล้วก็ เราก็ตั้งใจมากที่อยากให้สิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้าไปมันเข้มข้น เท่ากันหรือมากกว่าหรือไม่แพ้กับหนังอะไรเงี้ยครับ
ในเรื่องของการเพิ่มค่ะเพิ่มใน part อะไรบ้างอย่างเช่น อย่างในหนังก็จะเป็นเรื่องของโกงอย่างเดียวเลย เรื่องนี้มีเพิ่มอะไรบ้าง
เพิ่มความสัมพันธ์ เพิ่มตัวละคร เพิ่มพล็อตความตื่นเต้นเข้มข้นดราม่าแล้วก็เราจะได้เห็น 4 คนเนี้ยที่แบบ หน้าตาหวานใสอย่างนี้เขา acting แบบเข้มข้นดราม่าแน่นอนครับ
ความรักด้วยใช่ไหมคะความรัก
โหยความรักนี่ล้นเลยครับ ครับ
อ่ะนักแสดงบ้าง
ครับ
อ่ะทีนี้ก่อนจีเน่ จีเน่คือต้องรับบทเด่นนะ
ค่ะ
กดดันไหมคะมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการได้มารับบทนำในครั้งนี้
ก็เรื่องนี้นะคะเน่รับบทเป็นลินค่ะ ก็ กดดันไหมในช่วงแรก ๆ ก็มีที่เรารู้ว่ามันเป็นบทบาทที่เคยถูกเล่นในเวอร์ชันหนังไปแล้วเนาะแล้วก็ในเวอร์ชันหนังเนี่ยพี่ๆทั้ง 4 คนรวมถึงนักแสดงทำออกมาได้ดีมาก เราเองก็กดดันแต่ว่าพอมา work out กับทางผู้กำกับทางทีมทางนักแสดงแล้วเนี่ยก็เหมือนที่พี่พัดบอกว่ามันมีความแตกต่างในหลาย ๆ จุดกับไอ้ character ลินนะคะมันไม่ได้มีความ เขาเรียกว่าไงความเหมือนความที่เราจะต้องเขาเรียกว่าไง ความ background ตัวละครนะคะที่มันมีความแตกต่างจากเดิม มีความขยายเข้าไปมากกว่า เราก็เหมือนเล่นขึ้นมาในเวอร์ชันของเรา แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการหาว่าไอ้ character ลินเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็ค่อยๆ work out กันไปอะค่ะ
สอบผ่านเนาะเราทำได้
ต้องถามผู้กำกับค่ะ
น้องน้องโอเคไหมโอเคไหมคะ
จูเน่เหรอครับ จูเน่ เก่งมากแล้วก็มีพรสวรรค์มากครับในการแสดง
เจ้านาย
ครับผม
เรื่องแรกก็เล่นดราม่าเลยค่ะ
ครับ
เออเป็นไงบ้างคะ
ไกลมากอะ
คือผมว่ามันก็ เป็นอะไรที่ น่าตกใจพอรู้ว่าได้เล่น <laughs> แล้วก็ ค่อนข้างเครียดช่วงแรกๆเพราะว่าอย่างที่บอกกันไปแล้วว่าหนังเขาทำไว้ดีมากแล้วเราก็ไปคิดในหลายๆมุมว่าเอ้ยมันจะเกิดการเปรียบเทียบยังไงหรือเปล่าหรือว่าเราจะ ทำได้ไหมเพราะว่าด้วยความที่ไม่เคยรับบทอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยแต่ว่าพอได้เข้าไปเจอกับนักแสดงหลายๆคนได้เข้าไปเวิร์กช็อปกับพี่พัฒน์กับครู acting อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า เรากำลังทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนอยู่เพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ได้อย่างเต็มที่ครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันครับผม
ลาล่าค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องก็เห็นมาว่ามีความแอบดราม่า
dark อยู่เยอะมากๆค่ะเหมือน ในหนังอะค่ะจะเห็นเกรซเป็นคนที่ friendly เหมือนเห็นด้านเดียวของเขาอะค่ะ ว่าแบบเป็นคนเข้าถึงง่ายอะไรอย่างนี้แต่ว่าในละครก็จะเพิ่มบทบาทขึ้นมาค่ะเป็นคนที่ ค่อนข้าง ซับซ้อนนิดหนึ่ง
ก็คือห่างไกลจากตัวเองเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
มีความคล้ายนะคะหนูว่าหนูก็คือเขาก็ยังมี part สดใสที่มาจากภาพยนตร์นะคะแต่ว่าเหมือนเพิ่มความ dark เข้าไปอีก
โอเคค่ะคาริส
ครับ
เกรี้ยวกราดมาก ขอโทษอย่าเซล
นิดนึงเหรอพี่ใหญ่
ครับ
คาริสเกรี้ยวกราดมากเลยจากที่ดูตัวอย่างมาเออ
ครับ ครับผม หมายถึงว่ารู้สึกยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงผมตอนนี้ผมตื่นเต้นมากๆที่มันกำลังจะปล่อยออกไปนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเราถ่ายจบไปแล้วประมาณเกือบเกือบปีแล้วอะครับผมแล้วเราก็มีหลายๆอย่างที่มันแบบมันลืมไปแล้วเหมือนกันผมกลับมาดูใน trailer ผมก็แบบเฮ้ยมันมีตอนนี้มันมีตอนนั้นมันมีเฮ้ยเราตอนนั้นเราเล่นแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความผมว่าผมตอนนี้พวกเราทุกคนน่าจะลุ้นพร้อมๆแบบ เท่าๆกับคนดูเลยครับผมเพราะว่าเราก็มีความลืมอะไรหลายๆอย่างไปครับ
แต่เรียกว่าพลิก character นะเพราะเรา
ครับ
ครั้งนี้เหมือนดูแบบเราเกรี้ยวกราดเรามาเต็มเลย
ครับสนุกมากครับผมได้ปลดปล่อยครับได้เล่นเล่นเยอะมากครับผมก็สนุกฮะสนุก ครับ
ฝากแล้วกันค่ะ
มา ตามสูตร
ครับผมฝากด้วยนะครับผมละครฉลาดเกมโกงหรือ Bad Genius The Series ครับ
ฉายตอนแรกนะคะวันที่ 3 สิงหาคมค่ะ ทางช่องวัน 31 ค่ะ
ค่ะมาทุกวันจันทร์อังคาร 20:15 ค่ะ
ครับแล้วก็สามารถชมออนไลน์ได้ทาง WeTV เท่านั้นนะครับ
ก็เป็นละครที่ครบรสสนุกแล้วก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมฝากด้วยนะครับ